ตึกโต๊ะ แบบนี้ก็ได้ หรือ สำหรับอันนี้ จังหวะที่1คอร์ดกับหัวแม่มือเนี่ยพร้อมกันเบสแบบนี้เห็นไหม ตึกแล้วก็ โต๊ะ ตึกตึก โต๊ะ โต๊ะ ตึก อีกทีหนึ่ง ตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะ โต๊ะตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะ โต๊ะตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะ โต๊ะตึก เวลาที่เราเปลี่ยนคอร์ดเราจะเล่นแบบนี้มันค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยถ้าเราไม่ได้ฝึกอะไรมาก่อนเพราะฉะนั้นวิธีเนี้ยพอเราเปลี่ยนคอร์ดสังเกตดู ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะ ทีนี้ พอไปคอร์ดถัดไปใช่ไหม B minor 7 ก่อนที่เราจะเล่นเราใช้ตัวนี้ข้างล่างนี้ก่อนเนี่ย อันเนี้ย4 3 2เนี่ย ก็คือนี้ เห็นนะ ไอตัวเนี้ยเราเล่นในจังหวะ4ยกหลังจากจังหวะที่4เป็นจังหวะยกใช่ไหมก็คือ1 2 3 4แล้วก็มาตรงนี้1 2 3 4เห็นนะ1 2 3 4และ1โอเคโดยคร่าวๆนะให้เราจับเคล็ดได้แล้วว่าเราจะใช้ลักษณะเนี้ยแบบไหนเพราะนั้นดูอีกทีนะเวลาเราเล่นคอร์ดเดียวไม่มีปัญหาเพราะว่าเราไม่ต้องยกนิ้วเป็นแบบเนี้ย แต่เวลาเราเปลี่ยนคอร์ดใช่ไหม นะ สี่ เหมือนกันเลยเห็นไหม โอเคเล็บมือซ้ายยาวไปหน่อยวางคอร์ดแล้วมันจิก ยาวเกินทบทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะกลับไปเล่นแบบก่อนหน้านี้ได้ตอนนี้เรายังไม่ชินใช่ไหมหลังเนี่ยเราต้องฝึกให้มันชินก่อนนะครับส่วนอันแรกเนี่ยมันง่ายหน่อยมันเป็นแบบเนี้ย ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะแค่นั้นแล้วเราก็ไปคอร์ดถัดไปได้เลย ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะนะแล้วก็ ในจังหวะที่หนึ่งเนี่ยเราอาจจะลงแค่เบสหรือว่าลงพร้อมคอร์ดเลยก็ได้แล้วเนี่ยอันเนี้ยที่พูดถึงเนี่ยอย่างเช่นแบบเนี้ย นะ เนี่ย แล้วก็ หรือจังหวะที่หนึ่งไม่ต้องใส่คอร์ดก็แค่เบสอย่างเดียวก็คือแบบนี้ นะ ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะ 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 ตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะ ตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะ ตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะ ถ้าเราจะใส่จังหวะที่หนึ่งใส่คอร์ดเข้าไปด้วย ตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะ ตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะ ตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะ ตึก โอเคสรุปว่ามันมีอยู่3แบบที่ผมให้ไปใช่ไหมแบบแรกคือเล่นเบสอย่างเดียวคือแบบนี้ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะ ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะแบบที่สองทั้งคอร์ดเลยตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะ ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะ ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะ ตึก ทีนี้อันที่สาม เวลาเล่นเนี่ย แล้วมือเราเนี่ยจะมารออยู่จะมาก่อนที่จะถึงจังหวะที่หนึ่งในคอร์ดถัดไปก็คือแบบเนี้ย ตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะ เห็นนะเนี่ยจังหวะที่หนึ่งแล้วมันจะมาแบบเร็วๆแบบเนี้ย นะ โอเค